ครับ สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับ กับช่องจอ Android by ช่างวัดนะครับ วันนี้จะพามาดูตัว ตัวนี้เป็น Worldtech นะครับ ก็เป็นถ้าถ้าเปิดตัว การตั้งค่าขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้จะเป็นของ Monotag นะครับ มีของ Monotag M-Max Edition นะครับ ที่เป็นการตั้งค่าหน้าประมาณนี้เนาะ ครับ ทีนี้วันนี้จะมาดูตัวเรื่องของอตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกล้องทั่วไปนะครับอ่าครับเป็นตัวนี้กล้อง เอช ดี ตัวกล้องทั่วไปครับ กับตัวกล้อง ahd นะครับ บางคนถามว่าการตั้งค่าพารามิเตอร์ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ผมจะมาลองให้ดูว่าใช้ได้ไหมตัว ahd กับตัวกล้องธรรมดาเราปกตินะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ให้ดู แต่ตอนนี้ผมต่อไว้ที่เป็นกล้องธรรมดานะครับ มาดูกัน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค เป็นตัวกล้องธรรมดานะ ก็ การ setup ก็เป็น double click ตรงนี้ขึ้นมาครับ อ่าคลิกอย่างนี้ สังเกตว่าจะไม่มีตั้งค่าตัวตัวอยู่ตรงกลางนะครับ ที่เป็นเอ่อ จะไม่มีตั้งค่าไอ เส้น ตรงนี้นะครับ แต่คือเราสามารถก็คือปรับแสงปรับอะไรได้ตามปกตินะครับ อ่าจะขึ้นยากหน่อยก็คือเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ได้นะอ่าโอเคครับ ความคมชัด ก็ปรับได้นะครับตัวนี้สามารถปรับได้ โอเคแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งเนาะ ทีนี้มาดูตัวของ ahd ครับไอ้เจ้ากล้อง ahd ตัวนี้นะที่ผมซื้อมา ราคาก็ประมาณออยู่ที่สองร้อยกว่าบาทครับ มาดูกัน ahd ครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็น เอช ดี เฉยๆนะอ่าตามนี้เลย ครับผมจะลองเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวกล้องดู เสียบแป๊บหนึ่งครับ อ่า มาแล้วครับ เป็นตัวกล้อง ahd อ่า ก็ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็จะไป ตัวตั้งค่า นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมลืมใส่ตัว Access Line เส้น reverse แป๊บนึงครับสายถอยอ่าเปิดแล้วเรียบร้อยครับเพราะว่ากล้องตัวนี้จะไม่มีสายถอยให้นะครับเราต้องมาตั้งให้สายถอยขึ้น เพื่อที่จะให้มีสายถอยแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ adjust ได้ครับตั้งค่าได้นะก็ double click เข้าไปเหมือนกัน อ่า ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ ก็จะลดความคมชัดแสงสีนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะมี reverse line setting ครับ ตัวนี้ก็ปรับแสงนะครับ ความคมชัด ครับ ได้แล้วก็จะมี reverse line setting จิ้มเข้าไปครับ ก็จะสามารถยกขึ้นมาแบบนี้ หรือมันเอียง หรือมันสูงไปต่ำไป เราก็เอาลงมาอย่างนี้ได้ ได้เหมือนกันหมดครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็เซฟครับ จะมีคำว่าเซฟอยู่ด้านบน พอเซฟเสร็จปุ๊บก็ สามารถกลับ ได้เลยนะครับ กลับมาได้เลย ก็เป็นนั้นว่าใช้ได้ครับ สรุปว่าตัวกล้อง ahd ที่เราซื้ออ่าซื้อมีคำถามสงสัยนะครับ ก็ใช้งานได้ครับ ความคมชัดก็แตกต่างกันครับ ระหว่างตัวกล้อง ahd กับกล้องธรรมดาครับ เอ ช ดี ธรรมดาครับ ตัว ahd ก็จะสดกว่านะ ก็สดกว่าครับคมชัดชัดมากความคมชัดมีมากกว่า แต่ตัวนี้จะก็ถือว่าพอใช้อะครับก็คือใช้ได้ก็คือมองเห็นดีนะครับ ก็สำหรับการรีวิวตัว กล้อง ahd สำหรับตัวการตั้งค่านะครับ ก็คือไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย อ่าก็ซื้อมาปุ๊บก็ต่อใช้งานครับ ไม่มีการตั้งค่าอะไรเลย อ่าทั่วไปนะครับ สามารถใช้งานได้เลย ก็เพื่อนๆก็ลองอ่า เปลี่ยนตัวกล้องดูนะครับว่ามันจะแตกต่างนะ แต่ผมตัวผมเองผมชอบที่เป็นกล้องตัว ahd ชัดๆมากกว่านะครับสำหรับการ รีวิวในกล้อง ahd วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
อาศัยว่า